สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่บนรถอีกแล้วนะคะ แสดงว่าเราต้องไปไหนใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวยิมนะคะ จะกลับจากคอนโดเนี่ยไปที่บ้านไปที่ร้านนะคะ ไปหาป๊าป๊าหม่าม้านะ ด้วยความว่าเมื่อวานนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันวันเกิดของหม่าม้ายิมนะคะ แต่ว่าเราก็ได้ทำการเตรียมกับ เอ่อป๊าป๊าแล้วก็ยอนนะคะว่าเราอ่ะจะแกล้งม้า โดยการที่ไม่สนใจวันเกิดเขาเลยนะคะ แบบเหมือนลืมอ่ะ เราแกล้งลืมวันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปกติคุณแม่ยิมเนี่ยเขาเป็นคนแบบ ที่น้อยใจแบบเสียใจง่าย เสียน้ำตาง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าเออ ถ้าเกิดเราเนี่ยลืมวันเกิดเขาสักปีเนี่ยเขาจะแบบทำสีหน้ายังไงนะคะ ตอนเขาเจอเราอะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้วยความว่าปีนี้เนี่ยหม่าม้ายิมอายุครบ ห้าสิบ พอดีนะคะ ก็เป็นเลขที่อืมสวยงามนะคะ เราก็เลยเตรียมของขวัญ ไว้ให้แล้วนี่สองกล่องสองกล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยสั่งเค้กเตรียมไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์เขากัน เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันที่ร้านนะคะ ว่ามาจะทำหน้ายังไงไปค่ะ เอาอะไรดีอะ เร็วช่วยกันเลือกหน่อย เอาอันไหนดี ยิมว่าจะเสียบอันนี้ดีไหม แล้วเอาอันไหนอีก เอาอันไหนอันนี้หรืออันนี้
เอาอันนี้เอาอันนี้
อันนี้เหรอ
ว่าแล้วเจออะไรก็ข้างหลังตอนก็
สวยสวย สวยงาม นั่นแหละมันมีสกอตเทปตรงนั้นเหมือนกันเออ
ทำไมเขาไม่แปะมาเป็นอันเดียววะ
เออมันอันนี้สั้นนะ
แล้วเค้กอันเนี้ยคือไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
แค่อะไรเนี่ย ได้
ไม่มีเนย
อืม
ตรงนี้ดีไหม
นั่นแหละสวยงาม
ถามตอนที่เสียบแล้วเนี่ยนะ
เออ
กินได้ไหมอันเนี้ย กินได้ป่ะลูก
ไม่ได้ เอาอันไหนดีอันนี้กับอันนี้ไหม แล้วก็อันนี้มันเป็นเค้กแบบเป่าไม่ เอ้ย มันเป็นเทียนแบบเป่าไม่ค่อยดับอะ แกล้งแม่ดีกว่า
เป่าแล้วไม่ดับเหรอ
ใช่ โอ้โอ้ตาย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 
เอาแค่ แค่สี่อันหรือสองอัน
มา เอาอันนี้ไหม
นั่นแหละสีทอง
เลือกไปเถอะ จะถามทำไม
เอาก็ขอคำตอบไง แบบ เอาไปกินช่วยหน่อย เสียเงินด้วย
มีทั้งเงินทอง
เออ จะได้
นี่ปักให้หมดเลยเหรอ
รวยรวย
ปักหมดเลยป่ะ
ปักเลย
หรือว่าตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสม
เหมาะแล้วเหมาะเหมาะ
อ่าอีกอันนึงโอเคขอที่จุดด้วย
เฮ้ยลืมเอาที่จุดมา ลืมเอาไฟแช็กมา
พี่หญิงฝากหยิบของขวัญให้ด้วย
หมดนี้เลยป่ะ
ของหนูเหรอ
ของแม่ดิ
โอ้โหนี่ท่าทางจะเป็นรองเท้าแน่เลย
สอง ความ balance ระดับสิบ
ตรงนี้ดีกว่า
ใช่
ถอน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ เห็นไหมบอกแล้วว่าแม่จะร้องไห้ คิดว่าลูกกับคิดว่าลูกจะสั่งจำไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าลูกไม่สนใจใช่ไหมใช่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่
ถือนะ
ขอให้แม่มีความสุขเยอะ
ขอบใจขอบคุณ
ๆกี่ขวบแล้ว
ห้าสิบเอง
เอ๊ะแม่ร้องไห้แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก thank you thank you โอ้ยของขวัญด้วยอ่ะ
ให้เลือกหนึ่งกล่องพอ
กล่องมาเลยเอาเหรอกล่องเดียวนึกว่าให้สองกล่องเลย
อ่ะเลือกกล่องเล็กกล่องใหญ่
เอากล่องเล็กนะ
ขอเล่นได้สองกล่อ
โอ้
ง
สองกล่องเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มาเลยยามาลูกมา มากามินมาให้พี่กอดถ่าย ขอบคุณค่ะ
แม่ให้เดาก่อนว่าของขวัญในนั้นคืออะไร
ต้องมีรองเท้า แต่ไอ้อันเนี้ยมันขวกๆอ่ะ มันแกว่งๆได้
ตาย แล้วยอรู้เหรอ ก็รู้ ตาย ฉีกเลยฉีกไปเลย ทำไมต้องมีสองด้วยอะ
Yes I love it.
หม่าม้าบอกว่าหม่าม้าอยากได้รองเท้าคู่นี้นะคะ เพราะว่า ยิมใส่ นี่ไง
ติ้ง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 
นี่ไงจะได้ใส่เหมือนกัน คนละสีนะคะ ชอบไหมอ่ะ ใส่ได้ไหมไม่รู้
งานใส่ไหมเฮ้ยทำไมเราทำไมเรา ไอ้กล่องเนี้ยสีเดาไม่ถูก
แม่คิดว่ากล่องนี้คืออะไร ทายก่อนแล้วค่อยแกะ
สปีชีส์เดียวกัน สปีชีส์เดียวกับไอ้นี่อ่ะ
เดาไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้ขนาดบ้านให้ขนาดนี้
แล้วย้อนไปใบ้แม่ทำไม
อะไรนะงานใบ้ว่าอะไร ใบ้ดิใบ้มันจะได้แคบลง แล้วทำไมมันขอบแคบอ่ะ เฮ้ยใช่ไหมอ่ะ
มันอาจจะแค่กล่องเฉยๆก็ได้
เหรอ อ้าวเหรอ
<laughs> ซื้อรองเท้าให้หม่าม้าสองคู่นะคะ คู่หนึ่งไว้ใส่เล่น อีกคู่หนึ่งไว้ใส่ออกกำลังกาย เพราะว่ารองเท้าหม่าม้าไม่น่ารักแล้ว เลยซื้อคู่ใหม่ให้ <laughs> ดูความแตกต่าง <laughs> ใส่ได้ไหม เปลี่ยนเลยไหม
เฮ้ยอย่าเฮออย่าเฮอ
ได้อยู่
ป๊าป๊าหม่าม้าเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อรองเท้าให้ถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มคา
สวย่ป่ะสวยป่ะ
นี่เป็นรุ่นที่ support ใต้เท้าด้วยนะคะ เป็นรุ่นที่แบบว่า เนี่ยสำหรับคนวิ่งอ่ะ แบบว่ามันจะกระชับพื้นแล้วก็ มันค่อนข้างเบาระบายอากาศดีเงี้ย ใส่ได้ไหม พอดีไหม ไม่ถามไซส์เท้าแม่ด้วยนะ ซื้อเลย พอดีไหม
เข้าไปแต่ได้อยู่ อุ้ยสีขาว
อืม
มีสะท้อนแสงด้วยนะ
สงสัยคงได้ใส่ไปเที่ยวอ่ะคงไม่ได้ใส่วิ่งอ่ะ
ทำไมอะ
มันขาวขาวอ่ะ สวยจังเลย เดี๋ยวนี้
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวแม่ก็จะใส่คู่นี้เลย แม่ก็จะไม่เปลี่ยนแล้ว
เอ้ย หนูว่าใส่คู่นี้แล้วเท้าดูเรียวกว่า เท้าดูเรียวกว่าคู่เก่าอะ
ใช่ใช่คู่เก่ามันแบบมอกมอกอ่ะ
แต่เดี๋ยวมันจะยืดอีกนิดนึงนะแม่ มันเป็นผ้าข้างๆ
เพราะว่าถุงเท้าคู่นี้มันหนา
เล็กไปป่ะ
เล็กไปนิดนึง
ดูมันเล็ก
นี่เสร็จแล้ว ชอบไหม
ดูขาเล็ก
โอ้โห
ชอบไหมคะ
ชอบ thank you ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ก๊อตด้วยนะลูกขอบคุณนะคะ
Happy birthday นะคะ บ๊ายบาย จบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปกินเค้ก มีคนรอกินเค้กอยู่ตรงนู้นด้วย อยู่ตรงนู้น <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะคะ อาจจะมีบางส่วนมึนๆ งงๆ ไปบ้างนะคะ หรือมีบางส่วนแบบว่าแวบไปแวบมาถือกล้องอาจจะไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย แล้วก็ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย